กองทัพเรือ ได้พิจารณาอย่างรอบคอบ และ มีความคุ้มค่า ต่อเศรษฐกิจ และทางด้านยุทธการและความมั่นคงอย่างเต็มที่ครับผมพลโทเถลิงศักดิ์ศิริสวัสดิ์เจ้ากรมยุทธการทหารเรือ ในเบื้องต้นนี้ขออนุญาตนำเสนอวิดีทัศน์ ความจำเป็นและเหตุผลในการที่กองทัพเรือต้องมีเรือดำน้ำ ให้สื่อมวลชนได้รับทราบเบื้องต้นซึ่งขอเรียนว่า วิดีทัศน์ที่จะฉายให้ท่านชมในวันนี้คือวิดีทัศน์ที่ฉายให้คณะอนุกรรมการชมในวันนั้นนะครับเวลาประมาณสามนาทีเศษเชิญรับชมครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยได้เกิดขึ้นก่อนปี หกสิบ กองทัพเรือได้มีความพยายามในการจัดซื้อเรือดำน้ำแล้ว เป็นเวลาหลายปีนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ในปี หกสิบ ที่เกิดขึ้นนี้ เราได้ดำเนินการไปแล้วนะครับ ในปี หกสิบ ส่วนในปี หกสิบสาม ที่มาเกิดขึ้นณเวลานี้ กองทัพเรือได้พิจารณาทบทวนยุทธศาสตร์ ชาติยุทธศาสตร์กองทัพเรือ ใช่ครับ มีคนเคยกล่าวว่าสงครามไม่เกิดขึ้นในระยะเวลาใกล้นี้ใช่ไหมใช่ครับ สงครามโลกที่สามเกิดขึ้นหรือเปล่า ยังไม่เห็น ยังไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่ครับ แต่ผมอยากจะฉายภาพให้ทุกท่านดูว่า ในทะเลจีนใต้ ที่ใกล้บ้านเรานั้น มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ในหมู่เกาะสแปรตลีย์ หมู่เกาะพาราเซล มีหลายชาติประกาศตัวความเป็นเจ้าของ ประเทศใดบ้างครับ จีน ฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย มาเลเซีย และอื่นๆมีการก่อสร้าง สิ่ง สถานี สนามบิน เกิดขึ้นในพื้นที่ใช่ไหมพวกท่านคงเห็นแล้วนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเหตุอันหนึ่ง ที่อาจจะเกิด การปะทะกันได้ในทะเลใช่หรือไม่มีตัวอย่างเกิดขึ้นแล้วนะครับ เรือ ทางการจีน ชนกับเรือ เวียดนาม ปัจจุบันพวกท่านคงทราบดี สหรัฐอเมริกา ได้ดีพลอยกำลังทางเรือ และทางอากาศ เข้าไปในพื้นที่ทะเลจีนใต้มากขึ้นและมากขึ้น ผมอยากจะเรียนให้พวกท่านทราบว่า หากเกิดการปะทะกันในพื้นที่ทะเลจีนใต้ นี่คือเส้นเลือดใหญ่ของประเทศไทย เส้นทางคมนาคม เดินทางเข้าสู่ประเทศไทยและสินค้าเข้าและค้าออกมูลค่า ยี่สิบสี่ ล้านล้านบาทนั้น จะมีปัญหา ถามว่าหากเกิดการขึ้นแล้ว ใครจะต้องไปคุ้มครองดูแล ไม่มีใครหรอกครับ กองทัพเรือต้องทำย้อนกลับเข้ามาใกล้ตัวเราอีกนิดหนึ่ง ในพื้นที่ เจ ดี เอ พื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซีย มูลค่า สามแสนกว่าล้านบาทต่อปี จะสิ้นสุดสัญญากันในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง คำถามว่า กองทัพเรือ ได้รับเรือดำน้ำ ปีไหน ลงนามวันนี้ รับปี เจ็ดสิบ ครับ การเจรจาต่อรองผลประโยชน์ของชาติ ถ้าไม่มีกำลังที่เข้มแข็ง ท่านคิดดูนะครับว่า อำนาจการต่อรองของเรา จะมีมากหรือน้อยอย่างไร ยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา มีเรือจากประเทศเพื่อนบ้าน ขออนุญาตไม่เอ่ยนาม เข้ามาลาดตระเวนค้นหาชาวโรฮิงญาในเขตประเทศไทย ฝั่งทะเลอันดามัน คำถามถามว่า เขาเกรงใจเราหรือไม่ เขาล่วงล้ำสิทธิอธิปไตยของไทยหรือไม่ กองทัพเรือ ได้ทำหนังสือแจ้งกระทรวงการต่างประเทศ ให้ทำการประท้วงอย่างเป็นทางการไปแล้ว แล้วอีกเจ็ดปีข้างหน้าล่ะครับ ศักยภาพที่เขามีมากกว่าเราถึงเวลานั้น เราจะเจรจา ได้อย่างไร สุดท้ายนี้ ผมขอยืนยันว่า ผลประโยชน์ของชาติ ยี่สิบสี่ ล้านล้านบาททางทะเลนั้น กองทัพเรือจัดซื้อเรือดำน้ำลำสองและสามวงเงิน สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท โดยชำระในปี หกสี่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทนั้น เมื่อเทียบกับผลประโยชน์ของชาติทางทะเล เป็นเพียง ศูนย์จุด ศูนย์เก้าสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น